กลับมาทำความรู้จักเกี่ยวกับตับนะครับ เราอาจจะรู้จักเรื่องกระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้แหละครับกระเพาะอาหารต่างๆทำงานได้หรือไม่ได้นะครับอยู่ที่ตับนะครับ ตับทำหน้าที่เหมือนพ่อครัวของร่างกาย คอยย่อยอาหารทั้งหมด ให้อาหารสมบูรณ์แล้วค่อยปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด เพราะตับเลยทำหน้าที่ควบคุมการย่อยทั้งหมดนะครับ ตับจะผลิตน้ำย่อยมาเก็บในถุงน้ำดี แล้วก็ส่งมาที่ส่วนบนของลำไส้เล็ก เพื่อย่อยอาหารที่มาจากกระเพาะเนี่ยครับ เพราะ เมื่อย่อยเสร็จนี่นะครับ สารอาหารก็จะเข้าสู่ตับเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ กากอาหารก็ลำเลียงสู่ลำไส้ใหญ่แล้วก็ถ่ายออกมา ทีนี้วิธีดูเบื้องต้นว่าตับเรามีปัญหาหรือไม่นะครับ ให้ดูอุจจาระ ถ้าอุจจาระที่ถ่ายออกมานี่นะครับ มีสีดำสีคล้ำไม่สีเหลือง นั่นแสดงว่าตับหลั่งน้ำย่อยได้ไม่ดี เพราะน้ำย่อยที่มาจากตับนี่สีเหลืองนะครับ เพราะอุจจาระก็จะต้องสีเหลือง พอระบบขับถ่ายดีครับ สารอาหารที่เข้าสู่กระแสเลือดก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องตับนี่ดูง่ายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยดูอุจจาระจะท้องผูก สีคล้ำสีดำอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งส่งผลให้เป็นโรค ริดสีดวงทวารเป็นริดสีดวงลำไส้ เป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับ และดูผิวอีกอย่างหนึ่งครับ ให้ดูที่ผิวนะครับ ตับทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยไปย่อยไขมัน ไขมันเมื่อถูกการย่อยกลายเป็นกรดไขมันส่งเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยนะครับ ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยนะครับ ไขมันทำหน้าที่ในการจับอนุมูลอิสระจับสารพิษสร้างความอบอุ่นนะครับ ไขมันที่ดีจะต้องออกทางผิวได้ นั่นแสดงว่าไขมันก้อนเล็กแล้วหรือเป็นโมเลกุลเดี่ยว เพราะถ้าตับเราไม่สามารถย่อยไขมันได้ ผิวจะแห้งนะ สรุปโดยรวมก็คือ ผิวจะแห้งท้องจะผูกส้นเท้าจะแตก นี่คือปัญหาของตับเราเริ่มมีสารพิษเยอะ ถ้าตับเราดีนะครับ อุจจาระจะมีลักษณะก้อนสีเหลืองก้อนใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็ลื่นถ่ายง่าย ผิวมันนี่แสดงว่าตับเราดี แล้วก็ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย จะต้องเป็นตับเสื่อมมาก่อน คือผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกนั่นเองนะครับ ถ้าผิวมันมะเร็งจะไม่เป็น การที่มีน้ำมันออกจากร่างกายก็เป็นการลดความดันไปด้วย เพราะส่งผลในเรื่องของความดันในร่างกายเราด้วยนะครับ ความดันลดลงด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนมาล้างตับกันนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ไวต้าเซลตัวนี้ครับ ทานต่อเนื่องกันสัก 1 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดนะทานไปแล้วระบบขับถ่ายอะไรต่างๆ เราดีขึ้นหมดเลยนะฝากผลิตภัณฑ์ไวต้าเซลไว้ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวของเราครับ